ปัจจุบันนี้เลิกกันไปแล้ว2รอบ รักทางไกล นี่เขาบอกว่าไทยกับญี่ปุ่นเพราะไม่เข้าใจกันทะเลาะกันบ่อยมีโอกาสกลับมาคบกันไหม โอกาสจะกลับมาคบหรือไม่กลับมาคบ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอก มันขึ้นอยู่กับความเข้าใจของคนสองคนหรือไม่การแก้ปัญหารักทางไกลคุณต้องทำการละลายอีโก้ครับคือวันนี้ พอมันเป็นรักทางไกลต่างคนต่างเอาชนะซึ่งกันและกันต่างคนต่างเงียบใส่กัน คุณต้องละลายอีโก้ครับใช่เลยครับ 1.1 ครับการแสดงการยอมรับ หรือการตัดสินใจของอีกฝ่าย คุณต้องแสดงออกว่าโอเคไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิดว่า คุณตัดสินใจดีแล้วหรือว่าคุณคิดดีแล้วว่าไม่อยากไปต่อคุณรู้สึกว่าคุณทุกข์ใจบางครั้งฉันอาจจะทำให้คุณเนี่ยเครียด ท้อเฟลหรือว่า ไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการ ฉันยอมรับในสิ่งที่คุณตัดสินใจ2ครับการแสดงความขอบคุณ ขอบคุณนะที่เคยพาเที่ยวนะขอบคุณนะที่เคยสนับสนุนให้เงินให้ทองเคยเติมเต็มนู่นนี่นั่นต่างๆที่ทำให้ชีวิตของฉันเนี่ยรู้สึก happy มากเลยขอบคุณนะเวลาคุณทำแบบนี้บ่อยๆอีโก้ของอีกฝ่ายจะค่อยๆละลายลงไปครับ 1.3 ครับให้แซงขอความช่วยเหลือครับ เล็กๆครับ เรื่องอะไรก็ได้ครับขอให้ดูครีมให้หน่อยได้ไหมนะครับดูเสื้อผ้าสีนี้กับสีนี้เหมาะไหมต่างๆพวกนี้ เวลาที่คนคนหนึ่งรู้สึกว่าเขาได้ช่วยอะไรบางอย่างกับคุณการศึกษาพบว่าคนคนนั้นจะรู้สึกชอบคุณมากขึ้น10 เท่า เวลาที่คุณขอให้เขาช่วยเหลืออะไรอีโก้ของอีกฝ่ายจะหายไป
วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ 7,590 บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขังคุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้990 บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง7ท่านสุดท้ายเท่านั้นคุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ LINE แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ